Like, it's really me. Scream. <laughs> oh. Yeah. <laughs> Who am I? สวัสดีครับคุณโจโจไลฟ์พิธีกรรายการอเมริกาชื่อดังได้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ที่น้องลิซ่าไปสัมภาษณ์ตอนอยู่อเมริกาออกมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเรามีวิดีโอที่คุณวูดดี้เปิดของขวัญโดยตรงจากน้องลิซ่าด้วยต้องเรียกได้ว่าแฟนคลับหลายคนบ่นอิจฉาอุบมากมาที่คุณโจโจก่อนเลยเริ่มแรกมาถึงเขาก็แนะนําว่าลิซ่าเจ้าของเพลงมันนี่กับลลิสาแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้สบายดีไหมลิซ่าก็ตอบชัดเจนชาชานะครับว่าวันนี้สบายดี First of all how are you I'm good หลังจากนั้นคุณโจโจ้ก็เริ่มลำลึกความหลังเล็กน้อยว่าลิซ่าเนี่ยเคยเจอกับเขามาก่อนเมื่อ2ปีที่แล้วพร้อมกับบอกด้วยว่าลูกสาวเขาที่นั่งอยู่ตรงนี้ชื่อว่าโซฟีโดยน้องโซฟีเนี่ยก็ค่อนข้างเจอคนมาเยอะเนื่องจากเขาเป็นอาชีพพิธีกรต้องสัมภาษณ์คนดังๆมากมายแต่พอลูกสาวเขาได้ยินว่าลิซ่าแบล็คพิงค์จะมารายการนี้ลูกสาวเขาก็กรี๊ดไม่หยุดเลยจริงๆ oh, พร้อมกับหันไปพูดคุยกับลูกสาวเล็กน้อยนะฮะยังไม่เคยเห็นเธอตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนก็ตามซึ่งน้องโซฟีก็ได้มีการถามคําถามถึงลิซ่า้วยว่าเกี่ยวกับตอนเป็นเด็กฝึกเป็นยังไงบ้างรู้สึกอย่างไรบ้างลิซ่าก็บอกว่ามันเป็นความทรงจําที่ดีฝึกหนักตลอด5ปีแล้วก็ได้พบเพื่อนแท้อย่างเจนนี่จีซูโรเซ่แต่ถ้าจะให้กลับไปฝึกแบบนั้นอีกรอบหนึ่งหนูขอผ่านดีกว่าค่ะเพราะว่ามีเรื่องราวผ่านมาเยอะมากจริง หลังจากนั้นคุณโจโจ้ก็ถามถึงลิซ่านะครับเกี่ยวกับว่าศิลปินในดวงใจของเธอเป็นใครใช่คุณบิยอนเซ่ไหมลิซ่าก็ตอบว่าใช่แน่นอนบิยอนเซ่แต่ก็มีอีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงมากๆเป็นคนในดวงใจเลยแหละก็คือคุณเท็ดดี้นั่นเองอ๋อป้าเวลามีปัญหาอะไรพวกเราก็จะไปปรึกษาเขาตลอดเขาเปรียบเสมือนออป้าของพวกเราเหมือนพี่ชายของหนูหลังจากนั้นก็จะมีการพูดคุยถึงเรื่องเพลงลิซ่าและมันนี่นะครับว่าไปได้ด้วยดีน้องโซฟีก็เสริมด้วยว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยและตอนสุดท้ายลิซ่่าาก็เเสรมมวพลลงงีนแหะบ บอกถึงความเป็นตัวเธอในฐานะเพลงฮิปฮอปอันนี้บทสัมภาษณ์สั้นมากนะครับคลิปแค่3มนาทีกว่าๆเท่านั้นเองแต่เขาเขียนว่าพาร์ท1น่าจะเป็นส่วนแรกนั่นแหละเดี๋ยวเราน่าจะมีส่วนที่2ส่วนที่3มาให้ดูกันต่อครับอีกคนหนึ่งที่โชคดีไม่แพ้โซฟีเลยเห็นจะเป็นคุณวูดดี้เนี่ยแหละครับที่เคยสัมภาษณ์น้องลิซ่าแบล็คพิงมาก่อน ตอนออกโซโล่เพลงลลิสาใหม่ๆล่าสุดน้องลิซ่ามีการส่งของขวัญมาให้คุณวูดดี้ด้วยครับเรียกได้ว่าทําแฟนคลับน้องลิซ่าหลายคนอิจฉาตาร้อนเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคุณวูดดี้ได้ของขวัญเป็นอะไรแล้วก็ดูรีแอคชั่นของคุณวูดดี้ว่าตื่นเต้นขนาดไหนนะฮะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับรวมเรื่องราวดีๆของน้องลิิ่ามาอีกเช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ Who am Oh, mm -hmm. Lisa. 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 Oh. Hey. hey. Oh. Is Lisa Please mm stop. -hmm. Love, man. love, man. love Two you. Two people eat. Oh, so cute. Oh, I love you too. จะเอาไว้ข้างหัวเตียงละก่อนนอนก็แบบ้ยเฮ